ตรงนั้นบ่อยเคแบบว่าโอ้นั่นมันสัตว์เลือดเย็น Animal Planet คลิปนี้รู้เลยว่ากูดองแน่โอ้ยข้างล่างมีงูด้วยเว้ยงูปลอมด้วยตกไปกูไม่โดนงูฉกหรอกจมทราย เฮ้ยมึงงูน่ารักไหม กูอยากรู้ว่ามันใช้เวลาเกมมึงกี่นาที
ไอ้สัส
เอาปะเอาเอาเอาไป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  ใส่แมสด้วยนะครับมึงไม่ใส่มาให้ตัวอะไรวะ
งูไง
ในงูอ่ะ
นี่
อ๋อกูรู้สายไฟงู black
งู black rat rat snake
rat อ๋อ black rat snake งูหลามมะกอในงูอ่ะเดี๋ยวมัน jump scare ปะงูเกาะอยู่ข้างบนบอกไว้งูอยู่ไหนวะน่ะ
ไม่เห็นงูเหมือนกัน
ตกใส่แดกเด็กไปแล้วมั้งเขาก็เลยเอาออก
ไม่ใช่เจ้าหนูนี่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  ห้องอ่ะเขาห้ามเคาะประตู
เอามือไปใกล้เอามือไปใกล้อ๋อนี่ตัวเล็กๆนะฮะ
ว่าไงจ๊ะ
น่ารักไหม
น่ารัก
บี้หัวก็ตายแล้ว
ไม่น่ารักอ่ะ
อันนี้งูอะไรวะ
หัวงูเห็นหัวงูไหม
ในหัวงู
อันนี้ก็หัวงูเหมือนกัน
ไม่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 มีไม่มีไม่มีแอริโซนโซเมียเจนเซน
งูชนิดนี้มีสีสันบริเวณสายหนึ่งแล้วเข้าไปล้มในป่ามือเหมือนเป็น
มึงแรปเหรองูหลามต้นไม้สีเขียวโอ้อันนี้ชัดมากอันนี้มะละกอเปล่าวะ
ไม่บอกเฮียอะไรล่ะเฮ้ยกูฝันว่ากูแดกหัวงูอ่ะรสชาติมันยังติดอยู่ในปากกูอยู่เลย
ฮะมึงเคยแดกเหรอ
ฝันกัดไปทั้งตัวเลยนะเว้ยกัดแบบกัดแล้วก็ยืดเลย
เขาบอกถ้าฝันโดนยุงรัดจะมีเนื้อคู่เจอ
กูแดก
แดกงูนี่คือเนื้อคู่แดกมึงก็มา
ไม่กูเนี่ยแดกเนื้อคู่
หัวงูกะโหลกด่าง งูมันพยักหน้าขึ้นนี่คืออะไรมันเชิดเหรอไหนมันตาเหรอดูตาแม่งดิตาลอยตาลอยจ้ะ Blue king snake
อยากเลี้ยงงูอ่ะ
เขาไปกันขอตังค์ดิ
เลี้ยงงูคู่กับสายชนแล้วตื่นมาสายชนหาย
ไปไหนนะ
โดนแดด
อ๋อ งูทรายแฮร์รี่ไหนทรายไหนไม่ใช่ไหนทรายไหนงู
งูบอกข้าไม่ชอบทราย มันมุดอยู่ข้างใต้มั้ง
นี่ใช่ปะเนี่ยงูยาวเอาเหรองูงูตบมือดิงูปากนกไหนงูวะอ๋อนี่งูมันจะสบายมากถ้ามันเอาหัวออกมาแล้วแบบปากเป็นนกเลย
กิ่งไม้ ไหนหัวมันอะ
<laughs> งูหลามเด็กหรือเข่งวะ
งูหลามเด็ก
งูหลามเด็กไหนงูหลามโอ้
ถ้าเป็นไพทอนอะตัวเต็มวัยมันจะตัวใหญ่มาก
ไพทอนคืออะไรถามกูก่อนว่ารู้จักไหม <laughs> งูหลามสายลุงบราซิล
อ๋อนี่ไง
นี่ไงงูงู
ลายสวยจังเลย
ทำไมพวกมึงต้องแอบกันวะศาสตร์มหานะเนี่ยหัวอยู่ไหนอยากเห็นหัวนู่นวะหัว อะไรมึงเฮ้ยงูไร้เกล็ดเฮ้ยนี่คืองูไม่มีเกล็ดคือจับไปเหมือนเนื้อหมาเนื้อแมวอะไรแบบนี้เลยปะ
อันนี้มีขน
<laughs> อันนั้นไม่ขนงูหลามคอปลาขาวอ๋อตัวเงานั่นน่ะโอ้แดกกูเถอะ มึงสบตากันมึงเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ป่ะ
กูอยู่บ้านเซลิทิลินเหมือนกูเป็นแฮร์รี่เลยอ่ะ
เอ้ยมันมองกูอะ
มึงดูตาข้างในมันดิน่ารักอ่ะ
งูหลามแม็กล็อกนี่งูเหรอนะ
ไม่ใช่เป็นกิ่งไม้
ทางตัวเหรอไหน
ไม่ใช่นี่กิ่งไม้
นี่นี่นี่ใช่ใช่นี่สีแดงแดงใช่ปะผู้ชมเห็นไหมฮะนั่นแหละแดงแดงตัวแดงแดงตรงนู้น
อาจจะเป็นกิ่ง
นู่น
ไหนวะ
อย่าจับมือผมอย่ามาจับมือผมครับ
เรื่องของมึงไอ้เหี้ย
เอ้ยจับมือกัน <laughs> งูหลามคาเพชรอ๋องูหลามคมโอ้มึงไม่น่าชื่อเป็นพรมเลยนะดำปึดคานี้
อะไรของย้อนแย้งตลอด โอ้โหใหญ่เท่านี้อยู่ในเสื้อมองไม่เห็น
โอ้ ไม่ไม่แต่อันนี้อยู่ในเสื้อก็เห็นงูโบอาคอนสติกสติกเออนั่นแหละเออ
แบบ คนสติ๊กเกอร์โคลัมเบีย
เขาเขาเคาะอะไรอะงูมันมองอะไรมันมองอะไรข้างบนนะมึงมองอะไรวะวันไหนมองไงนะมองไงนะ <laughs> งูปล้องทอง งูอยู่ไหนดีกว่าสักที่หนึ่งแหละเดี๋ยวกูขึ้นภาพงูเขียวหางไหมคือชื่อคุ้นแต่ที่กูเห็นเนี่ยคือตัวเดียว
นี่ประมาณสามตัว นี่นี่นี่
อ๋อเออนี่ไงมันพรางตัวกูไม่เห็นอ๋อแล้วกูอยู่ตรงนู้นโอ้
โอ้เสียง เอ็น พี ซี ใน Minecraft งูจงอางมึง
เอาบังกูแล้วอีกงูจงอาง อ๋องูสามเหลี่ยมอ๋ออันนี้ก็คุ้นเคยมันเป็นงูมีพิษนะถ้าจะไม่ผิดสงสัยมีพิษเอาออกไปแล้วมั้งงูเห่าพ่นพิษสยามมีการเซ็นเซอร์อะไรนี่คืออะไรคือกัดคนตายไปแล้วหนึ่งคนหรืออะไร
มึงลองแกะออก
<laughs> อ๋อ
อุ้ยแต่ลายสวยมากเลยอ่ะกูชอบอ่ะ
ลองกินไหม
มันจะกินกูเลยอ่ะ
งูกระปะ
อุ้ยดูตามันดิกูนึกว่าตามันคือรูจมูก
ดูหน้ามันเลย มันเหมือนจะเห่าได้เลย
งูแมวซาวสงสัยนอนอยู่
หายด้วยหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้น่ะงูเห่าเผือกงูตัวนี้แสดงว่าไม่ชอบผลไม้เอ้ยมันเผือกเป็นผลไม้หรือผักวะ
สวยอ่ะ
เฮ้ย มึงมันจะแดกเด็กคนนั้นแล้วอะ แล้วเด็กหันหนีไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วงูเห่าชบางูเห่าชบา
งูเห่าชวานี่ต้องทัดดอกชวาอยู่ตรงนี้
<laughs> งูทับสมิงคลาอันนี้มันเหมือนงูทะเลเลยอะมันจะลอกคราบแล้วมึงดูดินั่น
มึงอย่าเอาไปผี
งูเขียวบอลว่ะอ๋อ งูเขียวหางไหม้ลายเสืออ๋อนี่ไงเห็นแล้วอ๋อหัวอนาคอนด้าว่ะ
อุ้ยตัวอย่างใหญ่อ่ะอ๋อนั่นท่อนไม้
อนาคอนด้า โอ้ใช่โอ้
โอ้สงสัยมันร้อน
มันร้องทุกที่อ่ะกูเห็นมันอยู่ในน้ำงูอะไรเนี่ยเห็นแต่หัวงูโบอาคอนสติกเกอร์
โบอาคอนสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์พวกเอาไปแปะใคร
เฮ้ยมันขี้ด้วยมึงดูขี้งูเลย
ที่ก้อนอย่างใหญ่อ่ะมันขี้ยังไงวะ
มัน มันมันแดกคนเข้าไปอ๋อ
ตาแป๋วมากเลยอ่ะ
มึงจุ่มพิษงูดิไปดิ <laughs> งูหลามแกนเน็กโอ้ตัวใหญ่โอ้นี่หัวงู อีกัวน่าเหลือง
ตาแม่งเหมือนกูอยู่ในโซนแอฟริกาใต้อ่ะตายอยู่
<laughs> คิวนาอีกัวน่าโอ้
จาม
เอาขนมาเข้าจมูกมึงอ่ะมันไม่มีขนไอ้สัตว์เฮ้ยดูตัวมันดิ
กูเกลียดอ่ะ
กิ้งก่าเตกูแดง
น่าเกลียดใจได้เลยนะเราเนี่ยมองอะไร
มันไม่ได้มองมึงอุ้ยอุ้ยเอาเอาจมูกมาตีแม่งเลยเดี๋ยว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 
ใจเย็นอย่าจับอย่าจับ
กูกลัวกูกลัว <laughs> อีกัวน่าเขียวโอ้
ไอ้เหี้ย
ดูมันมองหน้าดูมันมองหน้าผู้ชมจิ้งจกเขียว
ก็หน้าตาไม่ต่างจากจิ้งจกแถวบ้านกูหรอก
อ๋อมันก็กลัวเหมือนกันหมดอะกิ้งก่าคาเมเลียน
อ่า
กิ้งก่ามอนสเตอร์โอ้ยเหี้ยชมพูแป๊ดเลยกูนึกว่าตัวเหี้ยดีเหรอ
อี ไม่เอา
ดูเลยกันวะ กาเมล่ากอซิลล่าเต่าน้ำยักษ์บอเนียว มันเป็นไรอ่ะอยากแดกหัวมึงอันนี้เลยจุดเด่นของงานเลยตะโขงมาเลเยนตะโขงสองเมตรทุกคนดูปากมันดิ
เพื่อนน้องเก้
เต่าบัวเต่านาไหนเต่าวะอ๋อเต่าอยู่นี่เต่าดำไหนเต่าดำเต่าไปอยู่นู่นแล้วเต่าบินยักษ์
ตัวอย่างใหญ่
ไหนมันจางปีกให้กูดูหน่อย มีอะไรบอกกูได้เลยเว้ย
อันนี้คือตัวอะไรคะ
หนาวที่
มีชีวิต
อ๋อเก่งว่ะเก่งกูอ่านไม่ออกเลยงูเห่าสีนวลเห็นเห็นแต่ข้างๆไม่เห็นหัวเออเห็นหัวเห็นหัวมืดๆอยู่จิ้งจกสีมาดากัสการ์
ดากัสการ์ภาคไหนเนี่ย
สี่ตุ๊กแกเสือดาว
ทำไมไม่เห็นน่ารักเหมือนที่เจอเลยอะ
ทำไมหางมันป้องงั้นมันบวมเลย
ยิ้มให้ดูหน่อยตื่นขึ้นมายิ้มให้ดูหน่อย
ง่วงเว้ยกูจะนอนไปละ <laughs> ตัวอะไรวะ
เต่าไอ้เชี่ย
<laughs> สัตว์เลือดเย็น มีร้านขายขนหมา
กระเป๋าผ้าน่ารัก
เขาบอกน่ารักเหรอ เฮียน่ารักเหรอไอ้สัตว์
อันนี้อะไรที่มึงมึงอ่านมาน่ารักกับแฟนกูเหรอฮะ
<laughs> แฟนมึงคนไหนวะเฮียมีกี่คนวะไอ้สัตว์ มั่นใจเลยว่าคลิปนี้กูดองแน่นอน ได้ลงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยเจอกันคลิปต่อไปจ้า อันนี้สัตว์เลือดเย็นพันธุ์อะไรวะ
ไม่ใช่อันนี้สัตว์เรื่องอื่น
อันนี้ไม่ใช่เหรอเอาแล้วกูเป็นส่วนนี้ได้ไงวะเนี่ย